สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมและรับฟังปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับรถ KAWASAKI GTO รถคันนี้นะครับเป็นรถของลูกศิษย์ครูเนี่ยแหละในรุ่นปัจจุบัน ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นลูกศิษย์ครูเนี่ยแหละเขาก็ติดตามดูใน YouTube แล้วก็เคยขับรถคันนี้มาที่โรงเรียนมาปรึกษาว่าเขาจะมาเรียนดีหรือไม่ดีอย่างไงนะครับครูก็เลยให้คำแนะนำเขาไปในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วคือเขาก็เลยตัดสินใจมาลงทะเบียนเรียนรอบเช้าและรอบบ่าย ทีนี้วันเนี้ยมันเป็นวันศุกร์ที่3 มกราคมปี 68 ช่วงเช้าเนี่ยเรียนทฤษฎีเรื่องหัวเทียน แล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการปฏิบัติถอดหัวเทียนมาทำความสะอาดมาตรวจสอบมาปรับระยะห่างมาทดสอบประกายไฟ นะครับก็เจ้าของรถเขาก็ service รถเขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้พอ service เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันประมาณสักบ่าย 2 โมงกว่าๆครูก็บอกว่าถือโอกาสเนี่ยพักเบรกไปเลยนะครับก็พอดีทางเจ้าของเนี่ยเขาใช้รถคันนี้อยู่แล้วมันมีปัญหา เขาก็เลยปรึกษาโจกับพี่ปุ้ยที่เป็นศิษย์พี่ว่ารถของเขาเนี่ยขี่แล้วมันมีอาการส่ายๆเลื้อยๆเนี่ยมันเป็นที่อะไรบ้างนะครับ ก็ไปตรวจสอบแล้วก็คือเจอปัญหาอยู่ที่หูโช้คหลังทางด้านซ้าย ซึ่งเดิมๆเนี่ยตอนที่เขามาเนี่ยเห็นที่วางอยู่ที่พื้นนะฮะมันมีครอบโซ่หรือบางโซ่ตัวบนมาอยู่แค่อันเดียวนะครับ แล้วมันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวครูพาเข้าไปดูใกล้ๆก่อน นะฮะ ให้เราสังเกตนะครับว่าตอนเนี้ยหูโช้คหลังซ้ายตัวล่างเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็นน็อตตัวเมียหัวเบอร์14แล้วก็จะมีแหวนอีแปะนะอันนี้ก็เรียกศัพท์ภาษาช่างกันบ้านมีแหวนอีแปะมี option เสริมใส่มา2ตัว แล้วทางด้านในนี่จะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าครูก็สอดกล้องไปทางด้านล่างไม่ได้เนี่ยนะ จะมีน็อตตัวเมียเบอร์14มา1ตัว ทีแรกเราเห็นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเจ้าของรถกระโจก็มาบอกว่าเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันปกติไหม อันนี้คือครูเขาบอกแล้วว่ามันไม่ปกติแล้วล่ะ นะครับ ลักษณะของหูโช้คตัวล่างตัวเนี้ย นะครับ ถ้า เป็นบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นแกนเหล็กแล้วเชื่อมอยู่กับตัวปลายสวิงอาร์มหรือตะเกียบตรงนี้ออกมานะเหล็กที่เชื่อมมาก็อย่างน้อยก็ต้องนิ้วก้อยครู นะเชื่อมอยู่กับนี่เลยนะครับอาร์มแล้วปลายที่ยื่นออกมาตรงส่วนปลายมันจะมีเกลียว พอเวลาเราใส่ก็คือเราดันโช้คกับบูชยางเข้าไปแล้วก็ใส่แหวนแล้วก็เอาน็อตตัวเมีย มาใส่จะเป็นน็อตหัวหมวกหรือน็อตตัวเมียธรรมดาก็แล้วแต่ แต่คันเนี้ยมันตรงกันข้ามคันเนี้ยมันเอาน็อตตัวผู้ใส่แล้วไปเอาน็อตตัวเมียบวกข้างใน ทีแรกคือครูก็สันนิษฐานว่าไอ้แกนเนี่ย มันคงจะหักหรือขาดเพราะว่า GTO เนี่ยในอดีตเนี่ยเขานิยมเอาไปเป็นรถบรรทุกแก๊ส แล้วก็บรรทุกผักบรรทุกผ้า นะครับก็สันนิษฐานว่ามันคงรับน้ำหนักเยอะจนมันหักเขาเลยแก้ไขปัญหาอย่างนี้มา จากนั้นครูก็เลยเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมพอมาฝั่งนี้ปุ๊บเราเลยได้คำตอบที่แท้จริงว่าเดิมๆรุ่นเนี้ยมันเป็นหู นี่นะมันเป็นหูอย่างนี้นะครับตรงกลางจะเป็นช่องว่างคลายน็อตยึด ดึงน็อตออกแล้วก็ตัดโช้คหลังออก เวลาใส่ก็ใส่โช้คเข้าไปให้ตรงตำแหน่งแล้วก็ขันน็อต ตัวนี้นะครับตัวผู้เข้าไปยึดกับเกลียวที่เขาทำเกลียวไว้ที่ตัวสวิงอาร์มหรือตะเกียบ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะว่าเขาแก้ปัญหามาอย่างนี้มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวกูย้อนกลับไป เดี๋ยวให้ทางเจ้าของมาถอด อันนี้คือให้เจ้าของเขาทำเองเขาจะได้รู้นะครับทีนี้จากการที่ครูถามเจ้าของเนี่ยว่า ไปซื้อรถคันนี้มาอะไรยังไงเขาบอกไม่ได้ซื้อนะครับเจ้าของไปทำงานแลกรถมานะครับ ก็คือเขาใช้ให้ทำงานนะ ภารกิจสำเร็จก็เอารถคันนี้ไป เอ้าเชิญครับถอดเลยครับ คุณต้องไปอยู่ทางด้านล้อหลังครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตปรับขาตั้งกล้องนะครับกระเทือนหน่อยนึง และอย่างที่ครูบอกนะครับเรื่องการแก้ไขดัดแปลงเนี่ย ช่างไทยเราเก่งอยู่แล้วนะครับแต่บางทีเราดัดแปลงไปเนี่ย สิ่งที่มันขาดไปก็คือเรื่องของมาตรฐานกับความปลอดภัย นะเราส่งงานไปบางคนเขาใช้อย่างเดียวเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ขับไปรถมันทรุดอะไรอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา นะครับทีนี้เจ้าของรถเป็นคนถอดนะครับ นี่นะครับที่เขาใส่มาเป็นน็อตตัวผู้ แล้วก็ใส่แหวนอีแปดรองมา2ตัว ส่วนน็อตตัวเมียข้างในเนี่ยนะครับถ้าร้านขายน็อตสกรูเขาเรียกน็อตหัวจานนะครับคือมันเหมือนมันมีแหวนในตัว แล้วท่านดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นลักษณะคือเหมือนรอยเจีย นะเขาคงแก้ไขปัญหามาเพราะว่าตอนเขาเอาน็อตตัวนี้มาใส่เลยเนี่ยตัวเมียมาใส่เนี่ยน็อตมันคงไปชนกับหัว น็อตยึดสเตอร์หลัง นะหรือตอนเขาใส่มาทีแรก ไอ้น็อตตัวเมียตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ชนก็ได้ แต่พอขับขี่ไปแล้วเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือน ไอ้น็อตตัวเมียตัวนี้มันทำไมครับ มันคลาย <coughs> พอมันคลายปั๊บไอ้น็อตตัวเนี้ย มันก็เลยทำไมครับไปถูกับตัวสเตอร์เนี่ยเพราะครูดูเนี่ย ที่ หมุนล้อเดินหน้านิดนึง พอเลยแล้วครับถอยหลัง เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่าที่น็อตตัวเนี้ยมันแหว่ง เนี่ยเห็นไหมที่ครูชี้เนี่ยตัวนี้ก็แหว่ง เนี่ยแล้วเป็นรอยแหว่งไอ้ที่ตัวแผ่นพับล็อกค่อยๆหมุนไปครับ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเนี่ยตัวนี้ก็แหว่งเดินหน้า เนี่ยแหว่งเดินหน้า ตัวนี้ไม่แหว่งเดินหน้า เนี่ยแหว่งเห็นไหมครับก็สันนิษฐานว่า มันคงคลาย พอมันคลายปั๊บมันก็เลยทำไมครับ ไปสะกิดไปเสียดสีอ้าวแล้วเจ้าของคนขับไม่รู้เหรอเขาคงไม่รู้นะเพราะเขาไม่ได้ใช้ช่างเขาก็เลยไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับเขาคงขี่อย่างเดียว อาจจะคิดว่ามันเป็นรถเก่าโซ่มันดังก็ขี่ไปปัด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 ไม่เป็นอะไร แต่วันนี้เรารู้แล้วมันผิดปกติใช่ป่ะครับ พอมันผิดปกติเสร็จโจเขาก็เอามาให้ครูดูต่อแล้วเขาก็บอกว่า ไอ้น็อตตัวเมียกับตัวผู้ตัวเนี้ยมันไม่สามารถขันเข้าไปได้สุด ก็ เกลียวมันเสีย นะครับเกลียวมันเสีย แล้วตัวเนี้ยพอเวลาเราไปใส่เนี่ยมันเหมือนเกลียวเนี่ยไปอยู่ในร่องทำให้เกลียวไอ้ตัวเมียไอ้โทษเกลียวตัวผู้ตัวเนี้ยมันทำไมครับมันล้มมันเสียหายนะ ก็พอพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยมันผิดปกติปัดขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไอ้หูที่มันเป็นเหมือนข้างฝาเนี่ยมันทำไมครับมันหัก พอมันหักเขาเลยแก้ปัญหาคือเอามาใส่ลักษณะอย่างนี้ แก้ขัดได้นะครับแต่ในระยะยาว จะเจอปัญหาก็คือไอ้รูเนี่ยมันจะยิ่งทำไมครับ ขยายกว้างใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีส่วนล่างของโช้คเนี่ยไปกระแทกกับอาร์มตรงเนี้ยขาวไว้แล้วเห็นไหมครับ แล้วทำยังไงอ่ะเศษซากอารยธรรมที่มันหักไปแล้วมันไม่มีเราก็ต้องแก้ปัญหาเหมือนเดิมใช่ป่ะครับก็คือทำไมครับ เอาน็อต ตัวผู้มาใส่ก่อนแล้วก็บวกด้วยตัวเมียเหมือนเดิมแต่ว่าทีเนี้ยเราจะขันให้มันแน่นอ่ะ ให้ทางเจ้าของใส่เหมือนที่เมื่อกี้เนี่ยทำมาครับ อันนี้คือเราเขาถอดบางโซ่ออกเพื่อท่านจะได้เห็นชัดเจนนะครับแต่จริงทำมันไม่ต้องถอดในบางโซ่หรือครอบโซ่ก็ได้ นะส่วนสาเหตุที่มันหักมันเป็นเพราะอะไรอันนี้คือครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับขาตั้งกล้องอีกครั้งหนึ่ง เราอัดให้แน่นเลย ก็คือตอนนี้คือเราเปลี่ยนน็อตตัวผู้กับน็อตตัวเมียใหม่ใช่ไหมแล้วเจ้าของรถกับโจก็ช่วยกันขันเข้าไปแน่น เสร็จแล้วสิ่งที่เราไม่ควรจะพลาดก็คือเราควรจะหมุนตรวจสอบดูว่า ไอ้น็อตตัวเมียที่อยู่ด้านในเนี่ย มันยังไปชนกับน็อตยึดสเตอร์ไหม นะครับเราก็ทำไมครับทำให้ล้อหลังมันลอยแล้วเราก็หมุนตรวจสอบ อันนี้เจ้าของต้องดูครับว่าหัวน็อตมันชนไหม ท่านต้องดูครับฟังแต่เสียงไม่ได้
ไม่ชน
ชนไหมครับ
ไม่ชน
แล้วมันมีระยะห่างพอสมควรไหม
พอสมควรนิดเดียว
อันนี้คือเจ้าของเป็นคนวิเคราะห์นะครูเป็นคนถ่ายคือครูก็ไม่ได้ตัดสินให้ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า หลังจากเราเปลี่ยนน็อตใหม่ทั้งตัวผู้ตัวเมีย ส่วนไอ้แหวนเนี่ยคือเขายังใส่รองมาอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมมันก็จะทำให้จุดนี้เป็นไงครับ แข็งแรงมั่นคงขึ้นก็สบายใจไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้งานตามมาตรฐาน ก็คุณก็ต้องทำไมครับไปหาไอ้เศษตัวนี้มาใช่ป่ะครับมาทำการเชื่อมเข้าไปใหม่ หาไม่ได้คุณจะทำไมครับไปที่ร้านที่เขารับเชื่อมให้เขาตัดเหล็กมาทำแบบเพราะพวกนี้เขาก็มีความรู้เขาก็ทำขึ้นมาใหม่ หรือใช้คำว่าหรือคุณจะทำไมครับ ไปหาสวิงอาร์มหรือตะเกียบมือสองหรือคุณจะซื้อของใหม่เลยมันมี choice ให้เลือกเยอะแยะ แต่ณวันนี้เรารู้สาเหตุแล้วส่วนหนึ่งว่าที่คันนี้ขับไปแล้วมันเลื้อยๆส่ายๆเพราะ หูยึดโช้คหลังตัวล่างด้านซ้ายมันขาดแล้วเขาเลยแก้ปัญหาตามที่ครูอธิบายมา ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือเปลี่ยนน็อตตัวผู้ตัวเมียแล้วขันให้แน่นก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นท่านใดมีรถเวลามันขับแล้วมันเลื้อยๆล่อนๆส่ายๆนะครับท่านก็อย่าลืมไปตรวจสอบดูพวกบูชพวกโช้ค พวกช่วงล่างรถของท่านบ้างว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะฮะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ